มารีวิวเลยดีกว่าครับ ครับผมเป็นตัว Triumph Bonneville T120 นะครับตัวนี้เป็น Diamond ปี 2020 นะครับ รถคันที่ 890 จาก 900 โลจาก 900 คันนะครับเป็นตัวครบรอบ 60 ปี Anniversary นะครับดูได้เลย โคตรเนียนผมพูดเลย เนียนมาก เนียนกริบดูได้เลยแข้งคงแข้งเครื่องตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้นะครับโครเมียมมาพร้อมกระเป๋านะครับของ Triumph แท้นะครับชุดไฟท้ายแต่งนะครับไฟเลี้ยวแต่งดูแข้งสวยเลยคันนี้มี crash bar มาด้วยเจ้าของมือเดียวออกห้างเลยคันนี้ ผมพูดได้คำเดียวโคตรเนียนดูถังเป็นไงครับสไตล์อังกฤษหล่อหล่อมากสีขาวเนียนกริบ ครับผมดูเลขไมล์กันเลยครับ 6,322 กิโลไมล์แท้นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ครับคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายนะครับฟังกันดีๆนะครับสาย collector ต้องเก็บนะครับราคาอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับสอบถามกันเข้ามาได้สายสะสมต้องจัดไปครับ TD Probike รับซื้อขายบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจนะครับเช็คกันเข้ามา TD Probike ไม่เป็น2รองใครยิ่ง Triumph ผมซื้อไม่อั้นครับขอบคุณครับ